2 สำนักใหม่ที่มีความน่าเล่นแบบมากๆ และการอัปเดตที่มาพร้อมกิจกรรม รวมถึงยังมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ทาราสวรรค์ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 ออนไลน์สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุด S18 ทาราสวรรค์เขามาพร้อมกับ 2 สำนักใหม่ สำนักแรกนะครับเบญจพิษโจมตีระยะไกลขุยพิษ เขาจะเป็นสาย DPS และควบคุม เสียงดนตรีที่มาพร้อมกับพิษเร่งรัดค่อยๆ กัดกินให้ศัตรูอ่อนแรง skill เน้นทำให้ศัตรูติดสถานะ ลดความสามารถตอบโต้ หรือป้องกัน เหมาะสำหรับการคุมจังหวะสู้ ชวนศัตรูเข้ามา และกำจัดอย่างเฉียบคม ในโหมด PVE ขุยพิษเขาจะลดประสิทธิภาพของบอสและ monster แบบค่อยเป็นค่อยไป ส่วนในเรื่อง PVP เขาจะเป็น support คุมจังหวะเคลียร์ศัตรูทีละคน ถ้าเป็น guild war และปาร์ตี้เขาจะคุม fight ตัดจังหวะศัตรูขึ้นอยู่กับฝีมือของผู้เล่น ส่วนในโหมดเดี่ยวในการฟาร์ม skill ช้าแต่ชัวร์ส่วนสำนักต่อมาง้อไบอันนี้ก็จะเป็น sup damage สามารถทำการเปิด buff ได้ ง้อไบเขาจะเป็นสายโจมตีระยะไกล ใช้ดนตรีเป็นอาวุธสุดทรงพลัง เน้น combo skill ที่มีท่วงท่าเป็นลำดับผสานพลังเวทเข้ากับท่วงท่าศิลปะ มีทั้ง buff และ debuff ควบคู่ ในด้าน PVE เขาเป็นตัวละครเปิด buff และมี DPS แบบหมู่ ส่วนในเรื่อง PVP จังหวะ skill สวยงาม และปิดศัตรูได้แบบง่ายดายในเรื่อง guild war นะครับเป็นตัวละครสำคัญที่เขาจะคอยเสริมกำลังทีม ส่วนในเรื่องการฟาร์มท่วงท่าอันงดงามฟาร์มได้สบายตา ใครที่อยากจะลองสำนักใหม่ แล้วไม่อยากไปเล่นตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับก็สามารถใช้ยาปรับพลังจักรวาล เสริมพลังแก่ร่างกายได้ อันนี้เราก็จะได้ตัวละครที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันย้ายไปเป็นสำนักใหม่ได้เลยนะครับเขาจะลด 50% โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 28 สิงหา หรือเราจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ได้นะ ในส่วนของระบบถัดมานะครับนั่นก็คือระบบสัตว์เลี้ยง แต่นี้เราต้องมีสัตว์เลี้ยงก่อนนะ ถึงจะสามารถเล่นระบบนี้ได้ โดยสัตว์เลี้ยงนะครับเราก็จะได้รับจากรางวัลแลกเปลี่ยนป้ายคำสั่ง หนังสือเฮิงเตา กับอีกตัวหนึ่งนะครับหม้ออิง เราจะแลกเปลี่ยนรางวัลจากการตัดสินแข่งขันยุทธภพได้ หรือเราจะซื้อก็ได้นะครับ ด้วยหยกจะมีเสี่ยวป๋อ เสี่ยวฮาเสี่ยวรุย ตีตี้ เสี่ยวเถียน เวลาเรากดซื้อเราสามารถทำการเลือกเพศ และตั้งชื่อของเขาได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นระบบที่น่าสนใจเลยไหมเดี๋ยวผมจะเลือกหมาตัวผู้มาแล้วกัน กดยืนยันนะครับ ให้เขาเนี่ยติดตาม และเรายังสามารถทำการแต่งตัวเพื่อเพิ่มความน่ารักได้ จะใส่ผ้าปิดตา จะใส่หนวดเคราจะใส่ประดับ จะใส่รัดเกล้าเพื่อเพิ่มความน่ารัก มีเขา มีหน้ากาก เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ หลากหลายอย่าง หรือจะเป็นประดับในส่วนหัว เขาก็จะมีหัวสิงโต หัวโจรสลัดนะครับ แบบนี้ลองดูประดับคอกันบ้าง ประดับคอก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ย ชุดโจรสลัด เพลิงใจไฟลาม และดูประดับหลังนี่ครับ มีทั้งกล่องสมบัติ หรือจะเป็นแบบนี้กระดิ่ง หรือจะเป็นแบบนี้คลื่นมรกตหรือจะเป็นสะพายกระบี่ก็ได้ ก็สามารถแต่งตัวให้ได้ในทุกๆตัวนะครับ เข้ามาสู่ระบบสัตว์เลี้ยงจากตรงนี้ได้เลย ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเราสามารถทำการเติมอาหาร เขาจะมีร้านค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ ซื้อได้ทั้งอาหารซื้อนก หรือจะซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์มาแต่งเติม ได้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นหลังแบบสวยงาม คือปรับเปลี่ยนได้หมดเลย ส่วนรายชื่อของสัตว์เลี้ยงนะครับก็ดูจากตรงนี้ นอกจากนี้เขาจะให้เราเนี่ยทำการฝึกสุนัขได้ด้วย โดยก็ต้องใช้ขนมหวานนะครับในการฝึกหลังจากที่เราฝึกแล้ว ซึ่งก็จะเพิ่มคุณสมบัติของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นๆนะครับ อย่างตัวนี้กวนๆเขาจะมีต้านทานดิน ความเสียหาย critical ไม่สนต้านทานธาตุทอง อัปเกรดเยอะๆก็จะบวกค่า status เดี๋ยวผมซื้อมาก่อนนะ ให้พอกับการอัปเกรดเราก็กดอัปเกรดไปแบบนี้เห็นไหมครับ พลังของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น หรือเราจะทำการใส่เกราะให้เขาก็ได้เหมือนกัน จะใส่ได้อยู่ 4 ส่วนนะครับ ประดับหน้า ประดับหัว คอ แล้วก็ประดับหลัง เราก็ทำการสร้างได้โดยใช้แต้มกิล แต่การที่เราจะสวมใส่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระดับเลเวลเขาจะมีอุปกรณ์เลเวล 40 ขึ้นไปนะครับ ใส่ได้ทีเลยก็คือ 60 เหมือนเราใส่ของตัวหลักของเราเลยครับ มีคุณสมบัติจนไปถึงสีส้ม เราก็กดสร้างมาสร้างไปนะครับ แล้วก็สร้าง อันนี้ก็ได้ยอดเยี่ยมมาอันนึง เมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการประเมิน เขาก็จะสุ่มออฟแล้วเราเนี่ยก็หาออฟที่ดีมาทำการใส่เพื่อให้ได้คุณสมบัติสูงที่สุดตามที่เราต้องการได้นะครับอันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องดูคุณสมบัติด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีแต่ละเซตของอุปกรณ์เนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าเราใส่ให้ครบ 4 เซตก็จะดึงความสามารถมาได้สุดทางในอุปกรณ์เซตนั้นๆ อันนี้ต้องเช็คดูดีๆ อีกทีหนึ่งนะครับ และเขาสามารถทำการตีบวกพวกอุปกรณ์ โดยใช้หินอัปเกรด ก็เหมือนเราอัปเกรดพวกอุปกรณ์ที่เราสวมใส่เลย เขาจะเป็นบวกแบบนี้ ซึ่งจะเพิ่มพลังโดยรวมให้แบบเยอะมากๆ โดยรวมแล้วถ้าใครอยากได้พลังเยอะขึ้น ก็ต้องมาทำการอัปเกรดนะครับ ตีบวก นอกจากนี้เรายังสามารถให้เขาช่วยรบได้ ฉะนั้นยิ่งมีสัตว์เลี้ยงหลายตัว ก็จะมีผลต่อพลังโดยรวมของเรานะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะตกแต่งบ้านให้น้องหมา เราก็กดตกแต่งบ้านจากตรงนี้ ปลดล็อกพวกเฟอร์นิเจอร์ ปลดล็อกสิ่งต่างๆ หรือจะเป็นฉากหลังได้นะครับ จากร้านค้ามีให้ซื้อ จัดการบ้านก็อยู่ตรงนี้ เมื่อเรามีค่าความอบอุ่นถึง ก็กดทำการอัปเกรด และเรายังสามารถไปเยี่ยมชมบ้านของเพื่อนคนอื่นๆ ได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือระบบคู่รัก ตอนนี้เราสามารถทำการแต่งงานกับผู้เล่นท่านอื่นๆ ได้แล้ว โดยทั้งสองฝ่ายต้องมีเลเวล 35 และตัวละครต้องเป็นเพศตรงข้ามกันนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือทั้งสองฝ่ายต้องไม่เป็นคู่รัก และไม่ได้อยู่ในสถานะแต่งงาน รวมถึงต้องมีค่าความสนิทนะครับทั้งสองฝ่ายถึง 5,200 ทั้งสองฝ่ายต้องออนไลน์พร้อมกัน อยู่ในระยะไม่เกิน 10 เมตร และต้องอยู่ทีมเดียวกันนะครับ มีเพียง 2 คนเท่านั้น ต้องไม่อยู่ในสถานะไม่ว่าง เช่นต่อสู้ขุดสมบัตินั่งสมาธิว่ายน้ำวิชาตัวเบาขี่ม้า เราก็จะสามารถแต่งงานกับคนอื่นได้จากตรงนี้เผื่อใครอยากจะหาคู่รักในเกม ซื้อดอกกุหลาบแห่งรักให้ไปจัดไปโดนกันได้เลยนะครับรายละเอียดการอัปเดตอื่นๆที่สำคัญ เขาจะปลด limit เลเวลสูงสุด 79 สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้บริการมาครบ 51 วัน ฉะนั้นสำหรับใครที่ติดอยู่ที่เลเวล 69 ถ้าเซิร์ฟนั้นถึง 51 วันปุ๊บ ก็จะปลด limit เลเวลเราก็จะเก็บเลเวลได้มากขึ้น และยังมีอัปเดตภารกิจหลักถึงบทที่ 18 สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้บริการครบ 51 วันนะครับ โดยเงื่อนไขหลักๆเลยก็คือ 51 วันเนี่ยเขาจะมีเมนูต่างๆ เพิ่มขึ้นมาที่อัปเดตนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจรายวัน หอคอยพันกลชั้น 12 ภารกิจรายวันฝึกฝนยุทธบทที่ 5 จอมยุทธพเนจรเลเวล 85 ปลดล็อกอุปกรณ์ขั้น 6 ปลดล็อกการอัปเกรดอุปกรณ์ถึงระดับ 80 ปลดล็อกอุปกรณ์ระดับตำนานขั้น 6 ปลดล็อกจิตวิญญาณอาวุธพิเศษนะครับโพจุนปลดล็อกเพิ่มช่องใส่อุปกรณ์พาหนะเป็น 6 ช่อง ปลดล็อกพาหนะขั้น 8 ดาว ปลดล็อกการอัปเกรดอุปกรณ์พาหนะถึง 80 ปลดล็อกอาวุธพิเศษระดับ 80 ปลดล็อกตำราลับ และมีปลดล็อกไอเทมตาประทับปลดล็อกยศถึงระดับปีนยอดเขายศเราก็จะอัปเกรดได้มากขึ้น เรียกได้ว่าแหล่งพลังทั้งนั้น ทั้งพาหนะอาวุธวิเศษ สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก และยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเขายังมีแพ็กเกจแบบพิเศษจะเป็นแพ็คฤดูใบไม้ผลิสดชื่นที่จะลดถึง 91% ในนี้ก็จะมีตั๋วสุ่ม หินวิญญาณ ยา และก็ทอง เราสามารถซื้อได้ 3 ครั้งในแต่ละแพ็กเกจนะครับ ยิ่งแพ็กเกจมีมูลค่าสูงของที่ได้ก็จะเยอะมากขึ้นแบบมากๆ ดูครับ อย่างอันนี้ก็จะมีสุ่มหินแร่ตีบวกอาวุธสีส้ม หรือจะเป็นแพ็กเกจอันใหญ่สุด อันนี้ก็จะมีเหรียญหงช่าง หินหลอมวิญญาณ ตั๋วสุ่มคู่หูโคตรเยอะ ยิ่งถ้าเราเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับเขายังมีโบนัสเติมเงินสะสม เมื่อเราได้ของแถมฟรีจากตรงนี้ โดยรวมแล้วก็จะเป็นทอง ยาชื่อหู หินวิญญาณเนี่ยแหละครับ พร้อมยังมีพาหนะลดราคา 50% หรูอีทวนถวนไปตี้ จูเหรียญเย่เกอร์จาก 9,880 หยก เหลือเพียงแค่ 4,940 หยกเท่านั้น อีกทั้งเขายังมีโปรโมชั่นทองพิเศษ รีเซ็ตโปรโมชั่นทอง 2 เท่านะครับ และยังมีกิจกรรมคู่ไร้เทียมทาน ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 10 เดือน 9 เราสามารถไปเก็บตัวอักษรเพื่อมาเปิดหีบลุ้นรับของรางวัลได้นะครับ ก็แลกได้จากตรงนี้ โดยอักษรเนี่ยเราก็แค่ไปทำการบอทฝึกฝน หรือจะทำ quest ภารกิจรายวันนะครับที่เราต้องทำทุกๆวันอยู่แล้ว และก็กิจกรรมหีบสมบัติสวรรค์จะเปิดในวันที่ 16 เขาก็จะมีของรางวัลและไอเทมมากมาย ส่วนพาหนะใหม่จะมาในวันที่ 19 และจุติศาสตาจะมาในวันที่ 24 แฟชั่นใหม่จะมาในวันที่ 24 ต้องบอกเลยว่าเป็นแฟชั่นที่น่าเก็บสะสมคอลเลกชันแบบมากๆ สวยงาม ดีไซน์จัดเต็ม นี่ก็เป็นการอัปเดตระบบใหม่ที่เพื่อนๆต้องรู้ มีสำนักใหม่ไม่พอ ยังมีสัตว์เลี้ยงเพื่อเพิ่มความน่ารักและพลังให้เราด้วย และยังมีระบบคู่รักที่เราสามารถไปแต่งงานกับผู้เล่นคนอื่นๆได้ ฉะนั้นนี่ก็คือเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 ออนไลน์ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ลิงก์ใต้ล่างคลิป มาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะ มาท่องยุทธด้วยกัน และไปหาสัตว์เลี้ยงคู่ใจ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้า ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับกระบี่เย้ยยุทธจักร 3 ออนไลน์ ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ